สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับ หายหน้าหายตากันไป นานเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ วันนี้ พาเพื่อนๆมาดู ศาสตร์ของพ่อนะครับ ในพื้นที่ ของผมเองนะครับ ผมได้ทำการ ขุดโคกหนองนานะครับ ในพื้นที่ของตนเองนะครับ ในรูปแบบ เป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับของ อำเภอบึงสามัคคีนะครับ เพิ่งผม อยู่ใน หมู่ 9นะครับ เป็นตัวแทนของหมู่ 9 บ้านวังพึ่ง ตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ได้เข้าร่วมโครงการครัวเรือนต้นแบบของอำเภอนะครับ ได้ทำการขุด โคกหนองนาเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ ให้กับ ผู้ที่สนใจศาสตร์ของพ่อนะครับ ในพื้นที่ของตนเองนะครับ ผมได้ทำการ ขุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขุดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรูปแบบ โคกหนองนานะครับ ครับนี่ก็ได้ทำการขุดเสร็จเรียบร้อยรอการตรวจรับนะครับ ซึ่งก็ ขุดก็ เรียบร้อยดีนะครับ ผู้รับเหมาขุด เขาขุดเรียบร้อยดีครับ อันนี้คือที่เห็นเป็นสันๆนี้คือเป็นโคกนะครับ โคกตามศาสตร์ของพ่อ โคก อันนั้นคือ โคกนะครับ เดี๋ยวไล่ดูตามทีละขั้นนะครับ นี่คือพื้นที่โคกนะครับ ตามคูขอบสระเป็นโคก โคกนะครับ อันนี้คือหนอง อันนี้หนองนะครับ หนองน้ำลึก ตามแบบลึก 6 เมตรนะครับ แต่พอปรับดินแล้วนะครับลึก ทำให้เสมอกับถนนลาดยางนะครับ มันลึก 7 เมตรนะครับ สระลึก 7 เมตร ถึงขอบบนสระนี่ครับ 7 เมตรหน่อยๆนะครับจะประมาณ7 เมตร 50นะครับ อันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่เชื่อมกันนะครับ เชื่อมคลองไส้ไก่เชื่อม แล้วก็เชื่อมกับคลองชลประทานนะครับ ข้างถนนลาดยางนะครับ ก็ สูบน้ำเข้ามานะครับ สูบน้ำเข้ามา นะครับอันนั้นพื้นที่นา ประมาณ3งานนะครับพื้นที่นา3งานอันนี้คลองไส้ไก่นะครับโคกหนองนานะครับ มีโคกมีหนองมีนานะครับอันนี้คือของไส้ไก่ ก็กว้าง3เมตรนะครับลึก 1.5 เมตรนะครับก็ยาว เมตร ยาวประมาณ120เมตรนะครับ รอ คณะกรรมการมาตรวจรับนะครับ ผมรอไม่ไหวน้ำมาผมก็เลยต้องรีบสูบใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาตรวจเดี๋ยวค่อย ทำการ ลงน้ำเพื่อวัดความลึกนะครับความกว้างของ งานนะครับ นี่พาเพื่อนๆมาดู นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรครับ ตรงพื้นที่ตัวนี้นะครับ แต่พื้นที่เดิมผมเริ่มลงแล้วนะครับที่ว่า มีสระลูกเดิมนะครับ อันนี้ผมใช้นา ใช้พื้นที่นานะครับเชื่อมกับสระเดิมนะครับ เพื่อจะ ให้ปลานะครับ ได้ ขึ้นมาเล่นในนานะครับจะได้มาเล่นในนาเพื่อ กินแมลงนะครับที่ อยู่ในนาข้าวนะครับอันนี้เป็นพื้นที่นายังไม่ได้ย่ำยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้พื้นที่นา3งานนะครับ <coughs> นี่วันนี้จะมาปล่อยปลาวันนี้วันพระนะครับ ก็จะมาปล่อยปลา ปล่อยปลาดุกนานะครับ ปลาดุกนาพอดี มีพี่ทวัฒน์นะครับเขาให้มานะครับพี่มืดเขาให้มา ก็จะปล่อย เพื่อ เป็นแหล่งอาหารนะครับ ปล่อยปลาดุกนานะครับจำนวน9ตัวนะครับ พอดีได้มาปลาดุกนา9ตัว ปล่อยลงในหนองนะครับ นี่นะครับ ปลาดุกนาไปแล้ว ครับ ปล่อยปลาดุกนา9ตัว เรียบร้อย ครับอันนี้คือพื้นที่โคกนะครับผมจะทำเป็นโดมนะครับ ทำเป็นโดม ก็ระหว่างสระ ลูกใหม่กับสระลูกเก่านะครับ คิดว่าน่าจะพื้นที่มันน่าจะเย็นก็เลยทำเป็นโรงเรือน พักคนนะครับ อันนี้คือสระลูกเดิมนะครับ ก็มีปลูกกล้วย นะครับ ปลูกกล้วยนิดหน่อยก่อน ทีแรกน้ำมันดันไม่ถึงระดับนี้นะครับพอดีขุดพื้นที่ปรับพื้นที่ใหม่มัน ดันระดับน้ำได้ มันก็เลยสูงขึ้นนะครับ อันนี้ได้ลงต้นไม้ไปแล้วนะครับ ต้นเป็นไม้ป่านะครับไม้ป่า5ระดับตอนนี้เป็นไม้ระดับเดียวอยู่นะครับ มีแต่ไม้ป่า พยุง อันนี้ประดู่ มะค่า นะครับ อันนั้นประดู่นะครับ ครับผมปลูกพยุงประดู่มะค่า ตะเคียนนะครับ ก็ปลูกระยะ4 คูณ 4 เมตรนะครับ4 คูณ 4 เมตร หลังจากนั้นก็จะได้ เอาพืชอื่นมาแซมนะครับผมปลูก4 คูณ 4 เมตรนะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับไม่มีตายตัว ใครจะชอบ แต่ผมปลูกเป็นป่าผสมผสานนะครับ อันนี้มะค่านะครับ มะค่า อันนี้ตะเคียน ตะเคียนก็เฉานะครับแดดแรงมากแต่น่าจะติดอยู่ แต่รากยังไม่เดินนะครับก็มี เห็นไหมครับ ในกล้องน่าจะไม่เห็นนี่ครับ แตกยอดนิดนึงนะครับ ก็ปลูกเป็น4 คูณ 4ปลูกเป็นป่านะครับ ก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นบำนาญเนาะเป็นบำนาญ ก็ปลูกตอนนี้เราดูแลเขานะครับ เราดูแลเขา น่าจะ 3-4 ปีก็ไม่ต้องดูแลเขาแล้วเดี๋ยวเขาดูแลเราเองครับทีนี้ นะครับปลูกไว้ นะครับ ปลูกไว้ใช้ในยามเกษียณนะครับ ก็เป็นไม้ป่านะครับ ใครจะปลูกแถวตรงแถวโค้งแล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ผมปลูกแถวตรงเพื่อบริหารจัดการง่ายนะครับ ปลูกเป็นไม้ป่า ไม้สักนะครับ เดี๋ยวต้องหาไม้ อีก4ระดับนะครับตอนนี้มีไม้ระดับเดียวอยู่เป็นไม้ระดับสูงนะครับ อ๋อไม้กลางก็เริ่มมีนะครับมะม่วง เอามาปลูกแซมเดี๋ยวก็ทยอยมาแซมนะครับ วันนี้พื้นที่ไถ ว่าจะหยอดข้าวโพดนะครับ หยอดข้าวโพดไว้กิน อันนี้มี หัวใต้ดิน เพื่อนๆเห็นเครือพอรู้จักไหมครับ มันมะพร้าวนะครับมันมะพร้าวมันพร้าวนะครับ ก็ปลูกไว้นิดหน่อยนะครับเพื่อไว้เป็นพันธุ์นะครับ นี่มันมะพร้าว นี่มันเทศนะครับ อันนี้คือ ในสวนมี4อย่างแล้วนะครับ สามอย่างนะครับไม้3อย่างแล้ว ก็สระลูกเดิมผมปลูกแฝกไว้ตลิ่งล่างนะครับอันนี้ตอนนี้ดันน้ำขึ้นมาก็ ปลาเห็นน้ำใหม่ปลามาเล่นน้ำนะครับ พอดีดันระดับน้ำขึ้นมาให้ถึงเบิม ชานตะพักนะครับเพื่อให้ปลา เขาได้มีที่ อยู่อาศัยแล้วก็พักหากินนะครับ อันนี้ ผมปลูกแฝก เพื่อนๆที่ทำโคกหนองนานะครับท่านใดที่อยากได้แฝกก็เข้ามารับ แฝก ที่สวนของผมนะครับณ บ้านวังพึ่ง นะครับตำบลวังชะโอนอำเภอบึงนะครับ ก็แฝกเยอะอยู่ครับเป็นแฝกลุ่มนะครับแช่น้ำได้ ไม่ตายนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ก็เอาหอยเชอรี่มาปล่อยเนี่ยครับหอยเชอรี่ กำลังผสมพันธุ์กัน เพื่อเป็นแหล่งอาหารนะครับสร้างแหล่งอาหารในพื้นที่ของตนเอง ครับอันนี้สระลูกนี้ พื้นที่1 ไร่ 1 งานนะครับ สระ อันนี้สระลูกเดิมนะครับ ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนานะครับแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ครับอันนี้ ก็ปลูก ไม้ กลางไว้กินบ้างแล้วนะครับวันนี้ต้นแดง ไม้ขุดล้อมนะครับ ไม้ขุดล้อมเอามาปลูกก็เป็นพุ่มดีนะครับปลูกห่างเลยเป็นพุ่มนะครับ ไม้ขุดล้อมต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ อันนี้จุดพักต้นไม้นะครับ ร่ม มีพยุงหลายลำพยุงป่านะครับ อันนี้มี ผักหวานนะครับ ผักหวานป่า ปลูกใต้ต้น แดงนะครับ ใต้ต้นแดง อันนี้มะขามเทศมะขามเทศไม่ถึงปีนะครับต้นนี้ ปลูก เอาเม็ดมาทิ้งไว้เฉยนะครับ เขาก็เกิดเอง โตไวมากเลยนะครับ อันนี้เรือนเพาะชำนี่กาไม้นะครับที่จะปลูกในโคกหนองนา ก็มีไผ่ลวก แคนา ไผ่ลวกแคนานะครับ เปิดประตูแป๊บหนึ่งครับ ไผ่ลวกแคนา นี่แคนา ไผ่ลวกนะครับ นี่สักนี้ย่อยเลยนะครับขอจาก ศูนย์เพาะกล้ากำแพงเพชรนะครับ มันย่อยนะครับ อากาศร้อน นี่พยุง มะค่านะครับ มะค่า สะเดานะครับสะเดานี้จะไปปลูกใกล้ๆนาครับเขาจะได้เป็น ไล่แมลงนะครับปลูกที่นา ไม้แดงไม้แดง ไม้แดง ครับไม้แดงนะครับ อันนี้คือเป็นไม้สูงนะครับ เดี๋ยวไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้แร่ดินใต้ดิน ก็เดี๋ยวค่อยทยอยเอามาปลูกนะครับเอาปลูกไม้สูงให้เป็นร่มเงาก่อน นะครับ ครับสำหรับ ไลน์นี้ก็ขอ สวัสดีเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ